ผักพร้อมขายแล้วเด้อ ผักก็งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่จ้ะ มาเอาผักชีไปขายเพิ่นนี่ล่ะจ้า ผักชีลาวเกือบจะหมดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ถั่วลันเตาเฮาก็งามงามนะคะ มาเบิ่งฝั่งบักเขือเฮานะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดีเนาะจ้ะ ผักกว่าสิเจริญเติบโตนะคะ ก็ศึกษาแล้วก็ปรึกษากับพี่ๆ เพิ่นที่อยู่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ บ่งั้นนะคะ ผักบ่ได้งามปานนี้ดอกจ้าพ่อพี่น้อง มื้อนี้นะคะ เขาเจ้าเพิ่นนะคะ ก็สั่งนะคะ ผักชีลาวประมาณ 3 กำนะ ทุกคนค่ะ ออมสินนะคะ ก็จะใส่กำบักใหญ่ให้เลยเนาะ นึกถึงตอนที่เจ้าของน่ะไปหาซื้อผักชีลาวนะคะ อยู่ร้านเอเชียพ่อพี่น้องเอ๋ย หยุมหนึ่งนะคะ ประมาณ 3 พาวนี่แหละจ้า แต่ก็บ่ฮู้ดอกนะคะว่าเขาขายจักกำเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับออมสินนะคะ ก็ศึกษาเนาะ ศึกษาตามเว็บออนไลน์จั่งซี้ล่ะว่าเพิ่นขายจั่งใดนะ เฮาก็มาลดราคาให้เพิ่นแหน่ ให้ลูกค้าแหน่จั่งซี้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเฮาจะมีผักขายเฉพาะช่วงฤดูร้อนเนาะ ทุกๆ คนเนาะ หยุมไปเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ให้หมู่เพิ่นได้กินอิ่มๆ แหน่พ่อพี่น้องเอ้ย อย่าว่าเถาะ ถามว่ามันได้กำไรบ่ได้กำไรบ่ฮู้ดอกจ้ะพ่อพี่น้อง ขอได้กินอิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ หมู่เพิ่นก็ได้กินอิ่มมีความสุข เฮาก็ดีใจแล้วเนาะ ทุกๆ คนเนาะ ผักสลัดนี่ออมสินก็สิฝากไปเพิ่นกินนำเนาะจ้ะ เผื่อเพิ่นอยากกินอิหยังก็สาคูไส้หมูเนาะ หรือว่าอยากกินเมี่ยงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เอาไปกินได้เนาะจ้ะ นี่ฝากไปนำนะจ้ะ แถมไปนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลดแลกแจกแถมกันไปละจ้ะ มีความสุขนะคะ กับการที่ได้ให้ กับการที่เพิ่นได้มาอุดหนุนเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ บริเวณนี้นะคะ ที่ออมสินถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ ก็คือบริเวณที่ออมสินปลูกผักนะคะ ปลูกบักพริกไว้นะคะ ทุกคนค่ะ บักพริกอีหยังแม่นบ่จ้า ก็จะมีบักพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูหอมจ้ะพ่อพี่น้อง ฮกๆ แบบนี้หาต้นบักพริกบ่พ้อแม่นบ่จ้า ออมสินก็เลยบ่กล้าให้ตาหมูนะคะ นางมาถอนหญ้าซอยนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งนะคะ นางเคยที่จะมาถอนหญ้าหม่องนี้แหละจ้า นางก็ถามออมสินก่อนเลยว่า นี่ต้นหญ้าแม่นบ่ เธอดีนะนางถามนะคะ ไม่งั้นนี่ถอนต้นบักพริกข่อยทิ้งหมดนะคะ ทุกคนค่ะ ข่อยก็เลยว่าอย่าไปเฮ็ดอย่าไปยุ่ง ข่อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ มื้อนี้พักผ่อนไปซะ ข่อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ แค่ยกไอ้พวกกระถางกะเพรา แล้วก็พวกกระถางไอ้ตะไคร้ออกไปให้ฉันก็พอนะ ออมสินก็จัดการบรรเลงนะคะ ถอนหญ้าออกด้วยตัวเองจ้า บ่กล้าใส่ตาหมูอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่านางเคยจะถอนไอ้ต้นบักพริกข่อยครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขนาดว่าข่อยตาดีๆ นะ ข่อยก็ยังเกือบจะถอนไอ้ต้นบักพริกเจ้าของคือกันจ้ะ ฝั่งทางนี้ออมสินก็ปลูกผักสลัดนำนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ออมสินจะเอาออกให้หมดนะจ๊ะ ให้เหลือแต่บักพริกไว้เท่านั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดได้ฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไปเบรกกันละจ้ะ ดื่มกาแฟกันเนาะจ้ะเนาะ ซิกเนเจอร์นะคะ ของทางสวนนะคะ เข้ามาเสร็จนะคะ ต้องดื่มกาแฟก่อนจ้ะ ก่อนจะเริ่มเฮ็ดงานนะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่าเฮ็ดงานไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็มาดื่มกาแฟกันจ้า มาลุยกันต่อพ่อพี่น้อง ข่อยนะคะ ก็ถ่ายคลิปบักอย่างดีเลย ใกล้ถึงตอนจบนางบ่ฮู้เรื่องมายืนบังอีกนะคะ นางบอกว่าฉันสินั่งแล้วให้ทุกคนฮู้ว่าฉันเป็นคนถอนหญ้า เพิ่นว่าคิดได้ ข่อยก็เลยว่าเอาโลด วิดีโอก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะจ๊ะว่าใครเป็นคนเฮ็ด เอาที่นางสบายใจนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ ใส่ปุ๋ยใส่หยังเสร็จเรียบร้อยก็สิรดน้ำแล้วจ้าพ่อพี่น้อง และอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เฮาก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งจ้า ว่านางสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะคะ ออมสินน่ะบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเลยนะคะ มื้อนี้เน้นแต่อุโมงค์ผักหม่องนี้หม่องเดียวเนาะจ้า มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ จะต้องไปส่งผักเพิ่นนำนะคะ นัดเพื่อนมารับผักนะคะ ช่วงบ่าย 3 กว่าๆ เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาแล้วนะคะ ก็สิเตรียมตัวไปส่งผักให้เพิ่นละจ้า ผักเฮางามบ่ งามบ่งาม คอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อจ้า ขายผักได้แล้วเด้อพ่อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า